หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ผู้ชมครับวันนี้เราจะมีคนโชคดีที่ถูกลอตเตอรี่ถูกหวย2ตัวคือเลข 93 คนนั้นไม่ใช่ใครครับเขาคือคุณสายันครับวันนี้
ครับ
ถูกหวยเลขอะไรครับเลข
193ครับ
193 และซื้อ2ตัวด้วยคือ 93เขาเลยถูกที่เขาถูกเขาเล่าให้ฟังว่าเขาหลับๆอยู่นะครับอยู่ดีๆกำลังหลับๆอยู่ โฟนลิงก์เขาดังขึ้นมาครับนี่ครับโฟนลิงก์นี่ครับตัวนี้ฮะดังขึ้นมาครับ
ดังยังไงมันดัง
ดังมันดังเสียงดังไง
อ่อน
อ๋อเหมือนคนกดแกบ้านนะฮะแต่พอดังอ๋อพวกเขาเข้ามาดูปุ๊บมันมีเลข193เขาไม่รอช้าทันทีเขาเลยหยิบวอตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ครับวอไปหาเพื่อนเขาเพื่อจะซื้อหวยพูดกับเพื่อนว่าไงพูดกับเพื่อนว่าไงวอบอกเพื่อนเลยจะซื้อหวยพูด
เราเปลี่ยนจากสามเป็นสามเปลี่ยน
เขาบอกว่าอะไรนะ
เดี๋ยว1 8 8 1 8 8 8
บอกว่าให้เพื่อนซื้อหวย เลขอะไร
4 3 3
บอกเลยบอกแล้ว193บอก193 193บอก
บอกที่ 1 7 7 3
โอ้เนี่ยเขาจะวอตัวนี้นะยิบวอเขาใช้วอตัวนี้คุยนะครับในการคุยวอตัวนี้ครับ <laughs> เวลาคุยอะไรฮะ
อย่าไปทิ่มตาเขา
เฮ้ยอ๋อต้องคุยอย่างนี้ต้องคุยอย่างนี้ใช่ไหมเออคุยอย่างนี้นะครับถ้าคุยอย่างนี้อย่างนี้แต่ทิ่มตาเขาไม่ได้ไม่ได้นี่ครับวอสองวอสองวอสองเรียกติงต้องติงต้องเฮ้ย
เออ
กิน
เฮ้ยวอสองเรียก
ฟังก่อนนี่ฟังก่อนนี่
ไอ้น้องเรียกไอ้น้องไหนนะนี่คือคุณสายันดอกสะเดาไม่ใช่ไม่ใช่คุณสายันสองใช่ไหมสายันถูกหวย193ถูกหวยเท่าไหร่ครับ
193
ถูกเท่าไหร่ถูกเท่าไหร่
552
ฮะถูกกี่บาทถูกกี่บาท
52 11,000
ถูก 10,000นี่ครับใครจะเชื่อ10,000แต่เขาแทงไป
11,000
35,000แต่ถูก10,000ใช่ไหม
แล้วละ
แล้วขาดทุนเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ ขาดทุน
2 1
100นี่กูคุยกับใครอยู่เนี่ย คุยกับใครวะเนี่ย คุยกับคนนี้เขาเรียกคนบ้า
จับวิญญาณ
คนบ้าจับวิญญาณ
จับวิญญาณ
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วมันเข้าไสยศาสตร์แล้ว
เฮ้ย ท่านผู้ชมครับหวยงวดนี้
ผีเข้านะ
ฮะ
ผีเข้านะจับวิญญาณ
จับวิญญาณยังไงไปเจอใครเข้า
ผี โลศพอะ
ผีในโลงศพ
โลงศพ
ศพใคร
โรเบิร์ต
เฮ้ย
โรเบิร์ตโอ้โห
โรเบิร์ตเลยเหรอ
โอ้โหศพโรเบิร์ตซะ
เดี๋ยว
มันมีเลขอะไรบ้างในศพโรเบิร์ตมีอะไรบ้าง
ด้วย
มีเลขอะไรฮะ
เลข ถูก50,000
ถูกไป
โอ้
50,000เขาเห็นเลขในโลงศพ
มีเลขอะไรบ้างเห็นอะไรเลขอะไร
เลขอะไร
เขาตูเรียกโรเบิร์ตโรเบิร์ต
ขอเรียกเลย
193บอก193
โรเบิร์ตพูดมาว่า
พูด
19
หนึ่ง
1 1 1 1 8 8
ไอ้เหี้ย193 188ไม่มี
แปรงฟันเปล่าวันนี้
ไปแล้ว
แดงแล้ว
ไปบ้านแล้วนี่
โอ้ย
แต่สายันถือว่าคุณถูกหวย93วันนี้สายันจะเลี้ยงอะไรพวกเราเลี้ยงอะไร
เลี้ยงพี่เลยอ่ะ
เลี้ยงผม
เอางี้ดีกว่า
และเอางี้ให้ผมยืมสัก 2,000 ได้ไหมยืม 2,000
เลี้ยงให้ทำอะไร
นะ ไปทำอะไรเรื่องของกูกูจะยืม
ทำอะไร
2,000 เนี่ยได้ไหม 2,000
นี่สายันซื้อมาเลี้ยง
ใช่ครับเป็นร้าน
เลี้ยง
ในฐานะที่ถูกหวย
ครับผม
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร
มีก๋วยจั๊บกลางหมู
ขาหมูแพงไหมกล่องละเท่าไหร่
ไม่แพงหรอกขาดทุน
ขาดทุน
ให้
ใครซื้อให้
แต่ยิงดีๆให้
ขาดทุนให้กิน
โอ้โหขนาดขาดทุนยังซื้อให้กิน
ห้ามหมาแตก
ให้หมาแน่
เอา นี่คนทั้งนั้นเลยนะยืน
ผมไม่ใช่คนนะ
ให้หมาแน่
ใครไม่ได้คน
ด้วยแหละ
แต่เขาซื้อว่าให้เรากินถามว่าร้านน่ะอยู่ตรงไหนคุณอยากจะไปกินถามเขา
ร้านอยู่ที่
อยู่ตลาดจุพึกครับตลาดจุพึกครับ
ได้
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์
ซอยอะไร
ซอย 5
ราชพฤกษ์ซอย5
ชื่อร้านอะไรชื่อร้าน
ชื่อร้าน
อยู่ ตลาด
นั้นพูดช้าๆพูดช้าๆต้องพูดช้าๆต้องพูดช้าๆหน่อย
อะไรโอ้นี่ตลาด โอ้
ชื่อร้านอะไร
นึง ชื่อร้านอะไร
ไม่ได้
ชื่อร้านอะไร
ไอ้ ต้องไปแกล้งเขา
พูดดังๆชื่อร้านอะไร
ร้านอะไร
ลืมชื่อร้านอีก
อยู่พุทธศิลา
พูดดังๆพูดดังๆ
ไม่ใช่เรียกคนละหัว
หัวคล้ายกันก็ชื่อร้านอะไรร้านอะไร
ชื่อร้านอะไร
พุทธศิลา
พุทธก็อดซิลล่านะครับร้านครับ
อันนั้นตลาดนะตลาด
ไม่เก่ง
อ่ะ
พริกเข่งพริกเข่ง
ร้านบิ๊กเข่ง
อ๋อชื่อร้านบิ๊กเข่ง
ใช่
จะเป็นร้านบิ๊กเข่งก็คือสิ้นปีนี้
อยู่ ใช่
พอสิ้นปีนี้ไปแล้วจะเป็นร้านบิ๊กสายัน และเขาจะทำเองเลยเขาทำเองเลย
มองทำไมเอ้ามองพวกนี้มองทำไมเอา
สั่งมาช่วยหน่อยไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่เกี่ยวแต่ไม่เกี่ยว
เอาไว้
เกี่ยวดิเขาจะมาช่วยขายไง
เออมึงขายเองไม่เกี่ยวมึง
สั่ง อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ครับผม
ไปที่หลัง
สั่งที่หลัง
ที่หลังอ่ะนี่ก่อน
ร้านบิ๊กเข่ง
เบียร์ไลน์ต่อไป
ร้านเข่งจิ๊กโจ๊ก
อยู่ที่ตลาด
อยู่ตลาดจุพึกครับ
ดูราชพฤกษ์
ซอย 5
ซอยห้า
ซอย 5 ไปยังไงสมมติว่าไปจากตรงเนี้ยไปราชพฤกษ์ยังไงขึ้นทางด่วนไปลงไหน
ครับผมไม่ทานไม่ได้
วิ่งไปกระโดดนะพี่ลง
ลงไหน
อยู่ตลาดพึกเข้าไป
เรื่องขับรถเนี่ยเขาเก่งมากเพราะเขาขับรถจากราชพฤกษ์มาเนี่ย3
เหรอ
วัน
เอาทำไมขับนานอ่ะ
ก็ไปวนออกต่างจังหวัดมาแล้วเข้ามาถึงที่นี่
อ๋อ
และคนที่กินข้าวเขาแล้วข้าวขาหมูแล้วอร่อยไม่อร่อยต้องถามเขาดูเลย
ครับ
มี
คุณนี่คุณสัง
เดี๋ยว คุยก่อนแต่ไม่เกี่ยว
ทำไมอ่ะสังเขาเคยกินนะ
คุยกับผมนี่ แต่ไม่เกี่ยวคุยนี่ผม
สั่ง มาหน่อยเลย
แต่สังเขาบอกว่าอร่อยมากเลยสังเขาเคยกินคุณสังอ่ะ
ไม่ใช่
ขอเชิญคุณสังครับคุณสังครับมาดูว่า
ขอเสียงปรบมือให้คุณสัง
ไม่ได้เล่นสัตว์เยอะ
เนี่ยเล่นโทรศัพท์ไปแล้วเล่นโทรศัพท์ไปแล้ว
มัวแต่เล่นโทรศัพท์มาคุย
เล่นโทรศัพท์
เก็บ
กับเขาหน่อย
อีกแล้ว
ก่อน
คุณสังเขาได้ทาน
อะไรนะ
เอาละครับคู่ปรับเจอกันแล้ว
แล้วนี่คือข้าวขาหมูของบิ๊กเข่ง
ข้าวขาหมู
ใช่ฮะอร่อยไหมอร่อยไหมทานอร่อย
นี่จะมีสัตว์
เคยเห็นในไลฟ์สดในเฟซบุ๊กบอกว่า
ไหม เคยทานไหม
อร่อยของเข่งบิ๊กโจ๊กขาหมู แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นขาหมู
และ หรือ
ขาหมาที่อยู่
ถ้าหมาไม่เกี่ยว นี่
ต้องเชียร์ร้านเขาฮะจะไปว่าร้านเขาไม่ได้
ขาหมาที่เขาได้ข่าวว่าไอ้เปิ้ลบางบัวทองปี้หมาน่ะ
กูไม่ข่าวฟังไม่ข่าวเลยไม่เกี่ยวมึง
ตามที่ได้ข่าวเฉยๆก็เลยระแวง
อ๋อ เขาได้ข่าวมาแต่ เป็นจริงไหมเป็นจริงไหม
จริงไหม
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงเนาะ มันไม่ใช่ไอหมาที่โดนปี้
อะไรเดี๋ยวเรามาดูด้วยว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่ากับข้าวขาหมูของคุณเข่ง
ฮะ หมูร้องไงหมูร้องไง
โอ้
ฮะเฮ้ยเอาแล้วไงเฮ้ย
เฮ้ย เอาใหม่ดิ
หมูร้องไงหมูร้องไง
หมูร้องไง
โอ้
แล้วหมาร้องไงหมา
ไป
อ๋อ
เดี๋ยวไอ้ขาหมูนี่เป็นอะไรกันแน่เนี่ยขาหมูเนี่ย
สลับกัน
ขาหมูเป็นอะไรกันแน่
มันสลับกันเพราะเขาไปเอาหมาหน้าเซเว่นมันเลยสลับกันตรงนั้น
หมู อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
แต่ไม่เกี่ยวกับอันนี้
ไม่เกี่ยวกัน
อ๋ออันนี้ก็อร่อย
อร่อยไหม
ขายกล่องเท่าไหร่
อร่อย กล่อง55
55อุ้ยรู้ราคาด้วย
โอ้คุณรู้ราคาด้วยเหรอ
ครับ
ใช่
ก็ไม่ได้ปัญญาอ่อนนี่
อะไร นี่
นี่ผมปวด
จริง
เขาว่าคุณบอกคุณไม่ได้
ฟันนะ
ไฟไม่เกี่ยว
ปัญญาอ่อน
โดนไปหลายดอก
ไฟไม่เกี่ยว
ก็มันปวดนะคุณก็ตบเบาๆ
เออ
เออคุณไม่เอาเอาบนใช่ไหม
นี่ นี่นี่นี่ดูนี่นี่ดูนี่เวลาตบเนี่ยอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้เบาๆ
เบาๆ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดูได้อย่างเงี้
เอา เบาๆ
คุณไม่ไว้ใจผมโอ๊ย
ยอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างนี้เก่ง
โอ๊ย
โอ๊ย
ตบหน้ากูไหม
มันสะท้อนมันกระเด้งไง
นี่ไม่เห็นแล้วมันบวมเนี่ย
มันบวมเห็นไหมเออเบาๆเบาๆจูบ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 
ไหน ทุย
อ่ะเดี๋ยวเราให้คุณสายยามาดูว่าจะอร่อยขนาดไหนครับข้าวขาหมูของเข่งบิ๊กโจ๊ก
เก็บไว้
ที่ตลาดราชพฤกษ์นะถนนราชพฤกษ์
มีมะนาวมาให้ด้วยเห็นไหม
มากินกันเลย
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ